สิพามาเบิ่งราคาผักไทยในเกาหลีครับ ผักชีลาว สามพัน วอน ประมาณ แปดสิบ บาท อันนี้ผักอิหยังบ่รู้ ห้าพันเจ็ดร้อยวอน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ผักสะระแหน่ สามพัน วอน แปดสิบ บาท บักถั่วฝักยาว สี่พันเจ็ดร้อยวอน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท โหระพา สามก้าน สามพัน วอน แปดสิบ บาท ดอกหอม หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ วอน สี่สิบห้า บาท หัวปลี เจ็ดพันสองร้อยวอน หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ตะไคร้ห้าต้น น้อยๆ หนึ่งพัน วอน ยี่สิบหก บาท กระชาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยวอน สี่สิบห้า บาท ผักบุ้งเหี่ยวๆ สี่พัน วอน หนึ่งร้อย บาท ผักชี สามพัน วอน ประมาณ แปดสิบ บาท กล้วย ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ วอน ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท นี่ไฮไลท์ มะละกอ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยวอน สองร้อยแปดสิบ บาท เน้นๆ